สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาตกปลาช่อนนะครับ ดูดิดูหมาย หมายที่เคยตก คลิปที่แล้วเห็นปะ โอ้โหน้ำแม่งแห้งเลยไปเลยไหม โอ้ ก็ ผลจากการนี่นะสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้าการเกษตรของชาวบ้านเขานะครับ ก็สูบกันจนโอ้โหดูดิเห็นไหม น้ำมันแห้งลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปหาตัวดูนะครับ มันจะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น้ำมันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ซึ่ง ไออาทิตย์ที่แล้วนี่มันมีเยอะกว่านี้นะ เออถ้ามันไม่ดียังไงเดี๋ยวจะต้องย้ายหมายนะครับ เวลาตอนนี้ก็สิบโมงนะครับ มาค่อนข้างที่จะสายเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เอากล่องมาด้วยนะนี่นี่นี่เดี๋ยวจะเอาปลากลับด้วยนะ ถ้าได้ปลานะ เหยื่อในวันนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นหนอนชง นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นสีนี้บ้างดีกว่านะครับ อันนี้ผมซื้อมาสองสองซองนะครับ สองซองเอาสีนี้ขาวๆดำๆนะครับ หนอนชงสลาตันนะครับ ชุดคันนะครับ ชุดคันก็จะเป็นชุดเดิมเลยนะครับ อ่าลอกลูเวียสนะครับ ปีศูนย์สี่นะครับ เบอร์พันห้านะครับ แต่งนิดหน่อยนะครับ มีแต่งแขนแต่งหนอบแล้วก็มีกันล้มนะครับ ก็ใส่ได้ก็ใส่ดูนะครับ มันใส่ได้โอเคนะครับ อ่าสาย พี อี พี อี หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่าคันเป็น คันสองท่อนนะครับ เวท หกฟุตสิบเอ็ดนิ้วนะครับ แต่ปลายมันหักไปหน่อยนึงนะ น่าจะเหลือประมาณ หกฟุตเก้านิ้วนะครับ อ่า เบ็ดใช้เป็น สอง โอ นะครับ ไม่มีช็อคนะครับ เป็น พี อี สดมาเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ต่อช็อคนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มาตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าก็ไปวิ่งออกกำลังกายมานะครับ อันนี้ก็ เพิ่งเสร็จธุระที่บ้านนะครับ ก็เลยออกมา หาผลงานดูนะครับ ก็จะ ตกสักพักหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ อ่าหนอนก็จะเป็นหนอนสลาตันนะครับ หนอนชงสลาตันนี้นะครับ ก็เบเท็กซัสขนาด สอง โอ นะครับ เกี่ยวเลย อ่าปึ๊บ อืม อันนี้ก็ซื้อใหม่แล้วนะครับ อ่า ไม่ต้องซ่อมแล้วนะ ซื้อใหม่เลย นะครับ เงินเดือนออกพอดีนะครับ ปั๊บอืมพอดีเลยนะครับแล้วก็ซ่อนเบ็ดไว้หน่อยนึง นี่นะครับโอเคนี่ใช้ได้นะครับ โอเคอ่ะ ลงไปหาผลงานดูกันนะครับไม่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัว เหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งเหลือเกินนะครับ โอเคครับติดตามรับชมครับ ลงนี้เนาะ ชุบ ชุบอืม เมื่อเช้าก็ เพิ่งไปออกกำลังกายมานะครับวิ่งออกกำลังกายมันก็พอได้นะ น้ำมันก็โอเคนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องลองตีดูนะครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะลองตีนี้ดู ตีขึ้นฝั่งเลยนะ น้ำมันแห้งไปเยอะเลยนะครับ ปลาน่าจะลงไป กัดอยู่นะกัดอยู่นะยังมีกัดอยู่นะ กัดแล้วนะครับ เอกซ้าย โดนนะครับโดนครับ โดนครับ ได้แล้ว แต้มแรกมาแล้วนะครับ ชุบ แต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่ครับสวยเลยไซส์สวยอ่านี่นะครับ โอ้โหอ้วนเลยนะครับ ไซส์ก็ประมาณสักประมาณสองขีดได้นะครับ โอเคอ่ะ วันนี้ผมเอากระชังมาด้วยนะครับ นี่นะครับผมเอากระชังมาด้วยผมใส่กระชังไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาหาตัวต่อไปกันนะครับ ก่อนแล้วครับตัวแรก น่าจะอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับหลายตัวเลยนะครับ นี่ครับ นะครับตีกัน ขึ้นจิบน้ำเต็มเลยนะตรงนั้นนะ อันนี้ได้แล้วนะครับตัวที่สองนะครับ น้ำมันตื้นนะครับบางทีผม มันกัดหลายที่แล้วนะแต่ผมเอาตัวไม่ได้นะครับเพราะว่า บางทีกัด จังหวะเดียว ผมกำลังเจอเหยื่ออย่างเงี้ยนะเวลากัดปุ๊บมัน สถานมันถึงคันคราวนี้ปลามันรู้ตัวนะครับมันก็เลยคายเหยื่อ นะครับหลายครั้งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวล่ามไว้ก่อนนะครับ ก็ยังพอมีกัดอยู่นะครับ <coughs> แต่น้ำมันตื้นมากเลยเนี่ย ดูดิเดี๋ยวผมเดินไปทางนู้นก่อนนะเดี๋ยวพ่นเดินกลับทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เวลาตีก็นั่งตีนะครับ เพราะว่ามัน ปลามันจะเห็น นะน้ำตื้นมากเลย ตูดกัน ตูดไปเข้าสวนตัวเองกันจนน้ำแห้งเลยนะ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะแต่อยู่ป่ะไม่รู้นะเพราะว่ามันสะท้านหนึ่งคันเลยเมื่อกี้ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ สถานหนึ่งคันเลย หลุดพอดีนะครับ เก็บไปก่อนนะครับ ตัวเล็กนี้เก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมปาไปเก็บก่อนนะครับนี่ เดินไกลเลย นะครับ บางทีมันเดินตกปลาไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้เนาะ มันเดินไปเรื่อยๆอ่ะ พอหันมาอีกทีโอ้โหไกลนะครับ มันน่าจะมีทั้งเส้นนะเดี๋ยวผมว่าจะลอง ลองเล่นทั้งเส้นเลยนะครับ ผมเดินไปทางเดี๋ยวเดินสุดสะพานเนี้ยแล้วเดินกลับไป นะครับ นี่โดนไปหลายตัวจน จะพังแล้วนะครับ เหยื่อจะพังแล้ว ก็ ดูตำแหน่งการเกี่ยวนะครับตรงไหนมันชำรุดก็อย่าไปเกี่ยวมันนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ อยู่เปล่าไม่รู้ โอ้ยเอาหนอนผมไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเกี่ยวหนอนใหม่ก่อนนะครับหนอนไปแล้วนะโดนเอาไปกินแล้ว นะครับ โอเคครับ อ่ะ เอาไปกิน อืมซื้อมาเยอะไม่ต้องกลัวนะฮะ ซื้อมาสองซองเลยนะครับ นี่ครับ ซ่อนเบ็ดไปนิดนึง ได้ละ โอเคอ่ะมาดูกัน คันก็เพิ่งซ่อมหักมานะครับจากคลิปที่แล้วนะครับก็ใช้ได้นะ อืม ไกด์นี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไป ไปเอาจากคันที่ไม่ค่อยได้ใช้มาใส่ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยเอามาใส่ก่อนนะใช้คันนี้ก่อนแล้วนะครับ ดูโดนหรือเปล่านะ ไม่โดนนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันวิ่งมันวิ่งมากัดนะครับผมก็นึกว่ากัดเหยื่อผมนะ กัดแล้วนะนี่กัดของจริงนะครับโดนเหยื่อนะครับ อืมโอ้โห เหยื่อผมไปอีกแล้วนะครับ โห คือ คือมันอยู่มันอยู่บนสวาครับมันอยู่บนสวาอันนี้วัดปุ๊บ มันเหมือนมันไม่ติดเต็มนะครับ อืมเอาไปกินสองตัวเลยนะครับ โอเคอ่ะ บีไม่โดนนะครับ หลุด หลุดไปพร้อมไอ้นี่เลย หนอนยางนะครับ เอาหนอนยางผมไปกินอีกนะนี่โอเคละ โอเคอ่ะหาหาดู อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแต่ว่าการตกปลาช่อนไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ตกได้ทั้งวันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูใหม่ เอาอีกว่า เอากัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ ผมส่งส่งสักหน่อยหนึ่งนะ ส่งหน่อย อืมหลุดอีกแล้วนะครับ โอ้โหหนอนผมไม่กินอีกแล้วนะ เฮ้ยจะหมดซองแล้วนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ได้เกล็ดมานะครับ จะหมดซองอยู่แล้วนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่หนอนใหม่ก่อนโอ้โหแม่งเอาหนอนไปกินอีก แป๊บเดียวหนอนเหลือสองตัวนะครับ ทั้งซองมีหกตัวนะเหลือสองตัว นะครับ มาดูกันใหม่นะ กัดอีกแล้วเนี่ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ นึกว่ากัดอีกแล้วเนี่ยอะไรมันจะประมาณนั้นนะครับ อะไรมันจะขนาดนั้น กัดแล้วนะครับ มาลุ้นกัน โอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย หลุดอีกแล้วนะครับชักเสียความมั่นใจนะโอเคครับตีมันจนสุดสะพานแล้วตรงนั้นน้ำมันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ ตีลงไปแล้วปลามันก็ตกใจนะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยลองดู โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับอ่ะเดี๋ยวมีผลงานได้ถ่ายให้ดูนะครับ กัดแล้วนะครับ อืมลอย ลอยครับลอย อือ ได้ครับ โอเคกลืนไปเลยครับตัวนี้ นะครับ ใส่ใช้ได้นะครับ แล้วนะครับ อุ้ย จะเช็คสายนะครับ แล้วลากเหยื่อไปซะนะครับ เออไม่รู้จังหวัด วัดไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค หามาแล้วครับ อันนี้ก็ผมเดินมาจนถึงสามแยกนะครับสามแยกนี้นะครับ เอาหลุดนะครับ โอ้หลุด หนอนผมไปไหน หนอนหายแก้วนะครับ อันนี้ผมก็เดินถึงสามแยกแล้วเนี่ย น้ำแห้งหมดเลยนะ สามแยก ตรงนี้คาดว่าน่าจะมีตัวนะครับก็เลยลองตีดูนะครับก็มีกัดตรงนั้นหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ลองลากมาตรงนี้แล้วกัดตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อหลุดหายไปแล้ว ไม่รู้หายไปไหนนะครับโอเคครับกัดแล้วนะครับ อ่ะ นี่ก็ได้เพิ่มเป็นสองตัวนะครับ โอ้โหแดดร้อนนะครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปหาซื้อน้ำกินดีกว่านะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาปลาไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าจะไปหมายไหนดีทางนู้นก็น่าไปนะริมนู้นนะครับ ขับรถเลาะไปริมนู้นก็น่าโดนนะครับเดี๋ยวว่าจะไปลองดูนะครับ โอเคครับติดตามรับ อ่านี่น้ำครับโอ้โหร้อนมากเลยนะครับ เที่ยงพอดี นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับเข้าไปดูนะครับ ข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขับเข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับ โอ้โหชื่นใจ เจอหมายแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกัน นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ หลังจากที่ลองตีดู นะครับ เงียบเลยนะครับไม่มีกัดเลยนะครับ คาดว่าข้างล่างลงไปก็น่าจะไม่มีเหมือนกันนะครับ อ่า น้ำดูท่าจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เหมือน มีปล่อยอะไรมาสักอย่างนะ เหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างนะลอยๆนะครับ แล้วก็มีปลาตายด้วยนะครับ คาดว่าน้ำจะเสียนะครับ อู้กัดแล้วนะครับกัดเฉย <coughs> กัดเฉย กัดไม่โดนนะ อาจจะมีนะแต่ว่าคงไม่ได้หนาตัวอะไร เอากัดแล้วนะครับ <coughs> น่าจะเป็นตัวเดิมมาแหละ นะ ผมไม่รู้ว่ากัดโดนหรือเปล่า กัดไม่โดนนะครับ <coughs> น่าจะเป็นตัวเดิมนะ ส่วนใหญ่กัดแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์แว้นนะครับ ไซส์ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ นี่ครับ มาถึงอีกหมายแล้วนะครับ ตรงนี้นะ น่าจะมีโอกาสโดนมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสุดทางน้ำแล้วก็มันมีพวก เอ่อ ขี้ตะไคร่นะครับ เดี๋ยวลองดู เอาโดนเลยนะครับ กัดแล้วนะ คายนะครับ คายเหยื่อ <coughs> ยังไม่กัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดูนะครับ มันจะมีเหมือน เขาทำที่กั้นไว้นะครับ เดี๋ยวเอาไปฝั่งนู้นดู ฝั่งนี้มันไม่กัดนะครับ เดินไปฝั่งนู้นดู ทางนี้ก็น้ำค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ เนี่ยตื้นเลยนะ เห็นเลย เห็นพื้นน้ำเลยนะครับ ก็แบบนี้ก็ ตีเหยื่อลงไปก็ ปลาก็ระแวงแล้วนะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็น่าโดนนะครับ แต่ว่าไม่กัด โอเคก็ <coughs> สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ได้ไปพอสมควรนะครับ ห้าหกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะห้าหกตัวเนี่ยมีลูกมันอยู่ ขึ้นมาหายใจอยู่นะครับ ก็มีตัวนะครับ แต่ว่าน้ำอ่ะ น้ำมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอเคครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กด ช่วยกันกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้เอาไปสร้างรายได้นะครับ ให้กับคลิปผมนะครับ ตอนนี้ก็มียอด ซับสไครบ์ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กว่าคนเองนะครับ ก็รบกวนช่วยหน่อยนะครับ ช่วย ช่วย ช่วยกันกดหน่อยนะครับ กดกันคนละละ คน คนละซับสองซับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมันก็ถึง พันนะครับ ขอให้ ขอให้ถึงพันซับก็พอนะครับ อ่า แล้วก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ไปพอสมควรนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ